สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านครับ มาพบกันในคลิปแนวทางฮั่งเส็งภาคบ่ายนะครับ ก็เมื่อเช้าฮั่งเส็งมาแต่สามนะครับ เจาะไม่มา เจาะไม่มา วันนี้เช้านี้ยังเจาะไม่มาเลยลุ้นกันต่อบ่ายแล้วกัน บ่ายเปิดที่ แปดสองหนึ่งแปดศูนย์ ครับ แปดสองหนึ่งแปดศูนย์ เมื่อเช้าเขาปิด หกสามเจ็ดหกสี่ ศูนย์แต้มบนล่างหรือสิบแต้มบนล่างนะครับศูนย์แต้มบนล่างหรือสิบแต้มบนล่าง เป็นไปได้ไหมที่บ่ายจะปิดตาม สิบแต้มบนล่างอ่าเป็นไปได้สูงครับ เพราะผมมาย้อนดูจากสถิติมาฮั่งเส็งฮั่งเส็งถ้าเขาไม่ปิด เช้า เช้าเนี่ยแต่กรณีปิดเช้าสิบแต้มบ่ายไม่เบิ้ลก็สิบแต้มเหมือนเดิม และถ้าบ่ายวันนี้ชุดสิบแต้มมาจะบนล่างนะครับเช่นตอนนี้ก็คือศูนย์แต้มบนล่างหรือสิบแต้มบนล่างครับเช่น สิบแต้มมีอะไรบ้างอ่ะสิบแต้มมีอะไรบ้างคือสิบแต้มมีอะไรบ้างคือศูนย์ ศูนย์ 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 ศูนย์แล้วก็ หนึ่ง เก้า สอง แปด สาม เจ็ด สี่ หก ห้า ห้าครับ นะครับอันนี้คือชุดสิบแต้มมีมีทั้งหมดห้าหางนะ ศูนย์ ศูนย์กับห้า ห้าตัวเดียวกันแล้วก็ หนึ่ง เก้า สอง แปด สาม เจ็ด สี่ หกอ่าห้าหางนะครับ แต่บางท่านรวมหนึ่ง ศูนย์ไปแต่ผมไม่รวมหนึ่ง ศูนย์ไงนะ กันก็จะได้อยู่ห้าหางนี้ในบรรดาห้าหางนี้ถ้ามาคือมาบนล่างครับตามตารางคือมาบนล่างหมด นะครับคือมาบนล่างหมดจะมีชุดศูนย์ ศูนย์จะมากับหนึ่ง ศูนย์ตรงนั้น เช่นสาม เจ็ดจะมากับสี่ หก ห้า ห้าก็จะมากับสี่ หก แปด สองก็จะมากับหนึ่ง เก้า แปด สองก็จะมากับสาม เจ็ดซึ่งเล่นชุดสิบแต้มสวยเป็นไปได้สูงมากครับถ้าขาลูกขาวิ่งไม่สนใจชุดที่ผมวางก็ รูดศูนย์ไปผมว่าศูนย์หน้ามาเพราะเมื่อเช้ามันศูนย์แต้มบนล่างเนาะ ศูนย์ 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 หนึ่ง แปด สอง หนึ่ง เก้า ห้า ห้า สี่ หกครับอ่าแล้วก็หนึ่ง หกติดไปครับหนึ่ง หกติดไป ร้อยมัดร้อยมัดหกครับร้อยมัดหก ก็จะเป็นหก ศูนย์ ศูนย์ หก ศูนย์ ศูนย์ หก ศูนย์ ศูนย์เท่ากับหก หก ศูนย์นะครับ หก ศูนย์ หนึ่ง หก แปด สอง หก หนึ่ง เก้า หก ห้า ห้า หก ห้า ห้าเท่ากับหก หก หก ห้าอ่า สี่ สี่ หก เท่ากับสี่ หก สี่ หก สี่เอ้ย สี่ สี่ หก สี่เท่ากับสี่ สี่ หกอ่าหก หนึ่ง หกเท่ากับหก หนึ่ง หนึ่งนะครับโอเคครับบ่ายนี้ฮั่งเส็งประมาณนี้ครับก็เจอกันที่นู่นครับหุ้นดึกนะครับแล้วก็ดาวโจนส์ครับสวัสดีครับ